สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ได้รู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับโรงพยาบาล แล้วก็รู้เกี่ยวกับองค์กรลับเอเจนซี่ ถ้าหากใครรู้แล้วก็ เงียบไว้นะทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาไขความลับกันว่าองค์กรเอเจนซี่เนี่ยเขาทำอะไรกัน VC Shop ร้านขายไก่ตันราคาถูก เผ่า VC มีทุกเผ่ากล่องสุ่ม VC งบ 49 บาท ได้เผ่า VC จริงๆ โคตรคุ้ม มีบริการกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม สนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค อันดับแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน นั่นก็คือโน้ตบุ๊ก1เครื่อง ไฟฉาย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ บันไดลิง โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราต้องไปที่โรงพยาบาล นี่ เพราะว่าเราจะไขความลับของเอเจนซี่ว่าเขาทำอะไรกัน นี่ ถ้าทุกคนมาที่โรงพยาบาลแล้ว ทุกคนเห็นอันนั้นไหม น้องๆ บางคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าชั้น2ของโรงพยาบาลมีอะไร แต่ก่อนที่เราจะไปชั้น2ของโรงพยาบาล เราต้องทำสิ่งนี้ก่อน นั่นก็คือ เราก็เดินมา ตรงที่เอ็กซเรย์ ต้องหาที่เอ็กซเรย์ก่อนนี้ ห้องเอ็กซเรย์ เมื่อเรามาห้องเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเราก็กระโดดข้ามแผ่นนี้ไป ปึ้ง นี่มันจะมีห้องลับตรงนี้อยู่ นี่ ทะลุเข้ามา แล้วก็หันขวา หันขวาก็จะมีจดหมายจากใครก็ไม่รู้เขียนประวัติอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการทดลองบางสิ่งบางอย่าง เมื่อเรามาถึงห้องนี้เสร็จแล้วเราก็กดแผ่นกระดาษสีขาว2แผ่นนี้ นี่ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน หากเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงขึ้นมา กดเสร็จแล้วออกมา กระโดด ปะเรากลับไปที่หน้าล็อบบี้กัน วิธีขึ้นนั่นก็คือบันไดลิงจำเป็นมากเพราะว่าเราขาสั้น ขึ้นไป ขึ้น อุ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็กระโดด เมื่อขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะทุกคน เห็นเก้าอี้2อันนี้ไหม เอาไว้ก่อน จากจุดที่เราออกมาเราเดินตรงมาซ้ายมือแล้วก็จะเจอห้อง แล้วก็เดินทะลุเข้ามาก็จะเห็นกระดาษเป็นรูปสัญลักษณ์ของเอเจนซี่ เราจะทำการเผาทำลายหลักฐาน เผาซะ นี่มันจะมีเปลวไฟขึ้นนิดนึงนะ เห็นไหมทุกคนนี่ โอเค เมื่อเผาเสร็จแล้วเราเดินมา แล้วก็ตรงนี้ก็มีความลับน้องๆ ถ้ามองผ่านไปตรงนี้ก็จะเห็นหลุมศพใช่ไหม เอาไว้ก่อน แล้วเราก็จะเดินมาเห็นเก้าอี้2อันนี้ไหม เราจะนั่ง ถ้าหากเรานั่งเนี่ยจะขึ้นโค้ดแปลกๆขึ้นมา นั่งเก้าอี้อันนี้นะส่วนเก้าอี้อันนี้มันคือเก้าอี้ทดลองมนุษย์ทดลองมนุษย์แล้วกลายเป็นน้ำสีเขียวอันตรายห้ามนั่งเพราะฉะนั้นเราจะมานั่งตรงนี้ก็จะขึ้นโค้ดอะไรสักอย่างอันนี้ไม่ต้องจำมันจะมีส่วนที่จำมากกว่านี้โอเคเมื่อเรานั่งเก้าอี้นี้เสร็จ นี่ กล่องการทดลองของอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อเรามานี้เสร็จแล้วเราก็ต้องออกไปทางเดิมก็คือทางนี้ทางรูเล็กๆนี้ ออกปึ้งโอเคเมื่อเราออกมาเสร็จแล้วเราก็ไปสร้างบ้านกันเลย วาร์ปมารวดเร็วเมื่อก่อนวาร์ปไม่เป็นนะทุกวันนี้วาร์ปเป็นแล้วให้น้องๆเลือกบ้านหลังนี้นะคะทุกคนบ้านหลังสีส้มๆเนี่ยกดเลย โอเค เข้ามา บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นฐานทัพของใครบางคนที่เขาเขียนสัญลักษณ์ไว้มากมายรอบบ้านเพราะฉะนั้นเราจะไปห้องใต้ดิน นี่มาห้องใต้ดินตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แต่ก็มันอาจจะมีความหมายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้เมื่อเราลงบันไดมาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาหยิบสมุดเล่มนี้กัน หยิบเมื่อเราหยิบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แบบเดินเดินหาสัญลักษณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างตรงนี้ นี่ไงทุกคนตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นรูปมืออาจจะแบบหายากนิดนึงเนี่ยถ้าคนไม่สังเกตก็ไม่รู้กดปึ้งก็จะมีห้องลับใต้ตู้หนังสือ เราเดินลงบันไดลงมาชั้นใต้ดิน นี่ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าห้องนี้เนี่ยมายังไงแต่เราห้ามข้ามขั้นตอนนะเราต้องไปโรงพยาบาลก่อนแล้วก็มาบ้านหลังนี้ข้ามขั้นตอนไม่ได้โอเคเมื่อเรามาถึงห้องนี้เสร็จแล้วเราก็หยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาจำไว้นะตอนแรกเนี่ยโน้ตบุ๊กจะเป็นหน้าจอสีขาวแล้วก็สีเขียวเราจะนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ไปเรื่อยๆเลยมาดูซิว่าถ้าหากเรานั่งเก้าอี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอุ้ยนี่ไงสีแดงเมื่อโน้ตบุ๊กขึ้นสีแดงเสร็จแล้วนะคะเราก็เดินมาตรงนี้จากหลังโต๊ะนี้เดินมา เดินมาเลย นี่ก็จะเห็นจุดแสงสีขาวข้างบนเก็บโน้ตบุ๊ก แล้วก็กดเมื่อทุกคนกดแล้วทุกคนก็เดินมาตรงนี้เลย ตรงข้ามกับสีขาวนะคะเดินลงมาเดินมาลงมาแล้วก็มีคอมตัวหนึ่งตั้งอยู่ซูมซูมในคอมก็จะเขียนว่าฉันไม่รู้ความจริงในตอนแรกพวกเขามาเมื่อฉันยังเด็ก คือการวิจัยของใครบางคนอยู่ในโน้ตบุ๊กนี้ทรัพย์สินของ FBI อ๋อโน้ตบุ๊กนี้เป็นของ FBI สินะ ทุกคนคิดว่าอาจจะหมดแล้วแต่ที่จริงมันยังไม่หมดเราต้องรู้ให้ได้ว่าองค์กรเอเจนซี่เนี่ยเขาทำการทดลองอะไรอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะก็มีโต๊ะผ่าตัดแล้วก็เก้าอี้ทำการทดลองโอเค เมื่อเราอ่านโน้ตบุ๊กเสร็จแล้วนะคะถ้าหากเราเอาเมาส์ไปชี้ชี้ชี้ให้ขึ้นรูปมือนะแล้วก็กด นี่ได้ยินเสียงอะไรไหมถ้าหากเรากดสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีเสียงขึ้นมาโอเคอันนี้เป็นอันสำเร็จต่อมาเราจะวาร์ปออกเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราออกไม่ได้วาร์ปออกมาโอเค ต่อมาค่ะได้เวลาเดินทางแล้วถ้าหากใครรู้แล้วว่าพี่ทำอะไรก็ นะโอเค น้องๆหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละเห็นอันนั้นไหมบาร์อาหาร เราจะไปที่บาร์อาหารนั่นแหละถีบถีบตรงมาเรื่อยๆแล้วก็ นี่มันจะมีทางลัด เปิดถ้าหากว่าเราทำไม่ครบประตูก็จะไม่เปิดเข้าไปกันเถอะ นี่องค์กรลับเอเจนซี่เขาทำอะไรกันเดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินเข้ามานี่มันเป็นฐานลับเมื่อเราเดินมาเสร็จเราก็กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นสีเขียว โอเคกดสีเขียวเสร็จแล้วเราเดินมาตรงนี้นะคะก็จะเจอปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้แล้วเรากดมันจะขึ้นให้เราใส่รหัสผ่านนะคะเราจะใส่รหัสผ่านคำว่า Marcus Brookhaven พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อของใครอาจจะเป็นชื่อหัวหน้าองค์กรลับนี้ก็ได้ นี่พิมพ์เสร็จก็กด รู้อะไรไหมพี่โกหกถ้าหากยูทูบเบอร์ท่านไหนดูพี่ก็จะรู้ว่าพี่โกหกโอเค เราจะไม่เปิดอันนี้เราก็จะปิดลงนี่ ปิด แล้วก็พิมพ์ว่ามาคัส นี่ได้ยินเสียงอะไรไหมก็จะมีเสียงตรึ้งอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคอันนี้พี่ก็หลอกเหมือนกันถ้าใครดูพี่มาถึงตอนนี้นะใครจะทำเลียนแบบพี่ก็แสดงว่าทุกคนถือหนังสือนี้มาเหมือนกันกับพี่พี่หลอกหนังสือเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการหาฐานลับแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับองค์กรลับเอเจนซี่เลยแล้วก็นี่ พี่ก็หลอกเหมือนกันมาเรามาเฉลยให้กับทุกคนดีกว่าเลิกหลอกได้แล้วโอเคเราก็จะมาปิดไฟ นี่ก่อน ปิดไฟเสร็จแล้วเราก็เดินมา แล้วก็กดสีเขียว โดนด่าแน่ๆพี่เขาหุง นี่ได้ยินเสียงบางอย่างแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเห็นประตูนี้เปิดออกมาเราก็เดินเข้ามา ปึ้งโคตรร้อนเลย ถือหนังสือด้วยถือหนังสือด้วยแบบเอามาอุตส่าห์เก็บมาแล้วก็อ่านกับหัวให้เป็นประโยชน์ไง อุตส่าห์เก็บมาแล้วเนี่ย ก็นั่งนั่งอ่านไปเถอะโอเคค่ะสรุปก็คือองค์กรเอเจนซี่เนี่ยทำการทดลองมนุษย์เห็นสารสีเขียวๆไหมนั่นแหละคือการทดลองของมนุษย์แล้วก็กล่องปริศนาที่อยู่ข้างบนน่ะเขาอาจจะใส่ชิ้นส่วนอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้แล้วก็ห้องนี้เขาทดลองแรงโน้มถ่วงเป็นการทดลองแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่างมันอาจจะมีความลับบางอย่างก็ได้ถ้าหากเราเอาโน้ตบุ๊ก อันนี้ล่ะ นั่งไปเรื่อยจะขึ้นสีแดงไหม คงไม่ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าทำได้แต่ในบ้านหลังนั้นหลังเดียว เอ้ย เดี๋ยว ขึ้นสีแดง โอเค โน้ตบุ๊กขึ้นสีแดง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย